สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ
ไม่ใช่สองประสาน เขาเรียกว่า
สามประสานเป็นหนึ่งในสองสองในสาม
2 ใน 3ของสามประสานมังกรก็คือปีนี้แหละ
ค่ะ
นับเอา
เออ
นะคะ เสือกระต่ายมังกรนะคะวันนี้ก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะจริงๆแล้วที่เราต้องการจะพามาดูเนี่ยเราต้องการจะพามาดูห้องน้ำนะคะ
คือเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะนำมาฝาก FC ทุกคนนะ
ใช่ ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงห้องน้ำเนี่ยเราบังเอิญเตะตาตาบกับภาพนี้นะคะภาพนี้ภาพที่คุณตาโตเริ่มต้นเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ ชอบที่ภาพนี้ภาพบ้านนี้แล้วกันภาพของบ้านนี้
ค่ะ <coughs> ใช่ใช่
อันนี้เป็นหนึ่งในภาพที่ตาโตชอบ
ค่ะ
อีกภาพหนึ่งเมื่อกี้ที่ตาโตชอบเดี๋ยวเราค่อยเอาไปดูเอาพาไปดูอีกตอนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือภาพนี้เนี่ยนอกจากเป็นทุ่งรวงทองแล้วนะ
ค่ะ
ลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับเก็บเรียบร้อยแล้วกำลัง จะนำผลผลิตกลับบ้านอ่ะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เหมือนชาวนากำลังก้มลงเกี่ยวอะไรเงี้ย
ก้มทำงานเกี่ยวกันอย่างหน้าดำคล้ำเครียดหน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดินอะไรอย่างงี้
ทำงาน ถูก ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
สลับกัน
<laughs> หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
โอเคโอเค
ไม่ใช่นอนอย่างนี้นะเว้ย
เออไม่ใช่นอน
อ่ะภาพนี้นะคะทุ่งรวงทองข้อสำคัญที่สุดอะลักษณะเหมือนสายน้ำไหลไง
ใช่ค่ะ
เหมือนสายน้ำไหลเหมือนสายน้ำสีทองเงินทองไหลเข้ามาใช่ไหม
อืม ค่ะ
คือถือว่าสวยเลยนะคะแล้วก็
อืม
ตั้งอยู่ทางฝั่งมังกรของโต๊ะทำงานด้วยนะตั้งอยู่ทางฝั่งมังกรของโต๊ะทำงานด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นนัยยะของรายได้แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์สายน้ำเงินทองที่เข้ามาไม่ขาดสายเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
แบบหนึ่งนะคะใช้ได้เลยรูปนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่า ใครมีเหมาะอย่างยิ่งที่จะติดในห้องทำงาน
ใช่
หรือห้องอาหาร
ค่ะ
จะเจ๋งมากเลยอ่ะ
แล้วความเป็นศิลปินดิฉันชอบอีกอย่างหนึ่งสูง
อะไรคะ
คือภาพมันดูมีชีวิต
อ๋อใช่ถูกต้อง
มันดูเหมือนอย่างที่ฉันบอกว่าคำว่าสามมิติของฉันที่ฉันบอกคุณเมื่อสักครู่เนี้ยมันให้อารมณ์ให้ความรู้สึกมีความกดสูงต่ำนำนูนเตี้ยอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าค่ะ ดูแล้วไม่เบื่อ
เออ
ค่ะอ่ะทีนี้
ค่ะ ดูแล้วต้องจับ
ถูกต้องห้องน้ำ
ดูแล้วอยากจับอ้าวไม่ได้นูนออกมาเหรออะไรอย่างงี้
งงใช่ไหม
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนมีห้องน้ำเหรอมีห้องน้ำได้อยู่เหรอ
ห้องน้ำอยู่ไหน นี่เรามายืนตรงไหน
ใช่
ฉากตรงนี้เนี่ย
ดูแล้วเฮ้ยนี่ตู้ชัดๆเลยนะคะ
อ่า
แต่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฉันหากลไกก่อนนะหากลไกก่อนนะคะ
อ่ะโฟกัสนะ คืออย่างนี้ เราก็บอกว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำเขาก็บอกว่าขอเชิญห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยห้องน้ำ
ใช่ เดี๋ยวนะกดก่อน <laughs> พยายามมากเลยแต่ว่า
ค
เมื่อุ
ณอาจจะกดไฟก็ได้กดไฟแล้วมันเปิดเปล่าปรึม
อะไร ใช่หรือ
ไม่ใช่
เอางี้เมื่อกี้คือ
ง้างออกมาคุณง้างออกมาสรุปง้างออกมาค่ะช่วยง้างออกมา
อย่างนี้ตอนแรกที่ป่าเข้ามาป่าก็เกี่ยวเลยไงแต่คุณดูความสนิทไงแล้วฉันจะเกี่ยวได้ยังไงก่อน
แล้วป่าเกี่ยวได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
ขอโทษถูกขอโทษนะเอาตามความจริงคุณอย่าโกหกมาดิฉันทำให้ดู
อ่ะคุณทำให้ดู
อ่ะ คุณถือ
อ่ะคุณถือดิฉันถืออ่ะ
ดิฉันจะเข้าห้องน้ำ
ค่ะไป
ค่ะ
เข้าไปเลย
<laughs> เนี่ยค่ะ
แต่ดิฉันขอบอกว่าอะไรนะดูความสะอาดและแห้งของห้องน้ำคุณดู
เออ อืม
ไม่มีส่วนไหนเคาน์เตอร์ทุกสิ่งสะอาดเอี่ยมเรียบกริบ
อ๋อ
มา ก ซอกมุมไม่มีแบบว่านิดหน่อย
เดี๋ยว
เป็นไงคะ คุณตาโต ช่วยด้วยเปิดได้ไหมเอาตกลงจริงๆมันมีตัว
คือจริงๆแล้วเขามีกลไกตรงนี้
อ๋อ เราซื้อบื้อเองใช่ไหมจริงๆเราต้องกดนิดนึงแล้วมันก็จะกระเด้งออกมาใช่ไหมคะอ๋อนี่มีกลไกอยู่ตรงนี้โอเค
ใช่ ถูกถูก เนี่ยกลไกตรงนี้ เนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะอย่างนี้นะคะปั๊บ
ค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตึ๊บ อัตโนมัติไหมคะอัตโนมัติไหมคะ
อัตโนมือ
อัตโนมือนะคะ
เออเนี่ยแหละก็เป็นอย่างนี้
ใช่แต่ดู
โอเค
คือความเรียบร้อยบอกเลยว่าทุกสิ่งที่จัดอยู่ในนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรรู้เปล่าบอกว่าฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือพื้นที่ที่จะคิดถึงอาคันตุกะกับแขกที่มาเยือนคุณดูนะ
โอ้ชอบชอบ อืม ค่ะ
ทุกอย่างที่เตรียมไว้เนี่ย
ใส่อกใส่ใจ
คือพูดง่ายๆว่าใครขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหรือที่ออฟฟิศเนี่ย
อืม
ไม่ต้องบอกโอ๊ย เดี๋ยวนะคะไปดูก่อนว่ามีกระดาษทิชชู่ไหมมีอะไรไหมแต่ว่าทุกอย่างนะคะเนียบกริบมากเลยชอบมาก
อืม จ้ะ เนียบมาก ขาดอย่างเดียวขาดอย่างเดียวทุกคนคือทุกคน
อะไรคะอะไรคะ
เข้ามาเห็นภาพที่เราถ่ายให้เนี่ยแหละอ่ะดู
ค่ะ แล้วกระจกนะไม่มีรอยน้ำเกาะ
ถูก
นึกออกปะกระจกเนี่ยคือส่องสว่างส่องหน้าแล้วก็ใช่มากเลย
คือ ทำให้รู้สึก ว่าเวลาที่คุณล้างมือหรือแปรงฟันที่บ้านแล้วเวลาน้ำมันกระเซ็นแล้วมันเป็นคราบติดเนี่ย
คุณต้อง
เช็ดต้องเช็ด
แสดงว่านี่ต้องเช็ดทุกครั้ง
อ่า
ที่นี้เท่า
ถูก
คืออย่างนี้นะคะลักษณะพื้นที่เนี่ยไม่ใช่แค่สะอาดเฉยๆแต่เราเห็นถึงความใส่ใจ
ค่ะ
ที่เขาเรียก beyond อ่ะเกินกว่า
อืม
แค่ที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นขั้นสุดของฮวงจุ้ยนี้ก็คือคิดไปถึงแขกที่มาเยือนด้วย
ค่ะ
เท่ากับว่าเราคิดถึงพลังที่มาเยือนด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้คือเนียบมากไม่มีกลิ่นเลยสักน้อย
อย่างหนึ่งที่จะบอกเขาว่าเขาพยายาม
จ้ะ
แต่ว่า
อะไร
มันไม่หอม
อ๋อใช่
คือถ้าเข้ามาแล้วมีกลิ่นหอมใช่
เอาใหม่ หอมอีกนิดนึง แล้วก็มีต้นไม้อีกสักหน่อย
ก็ ถูกต้องต้นไม้
นะคะก็จะช่วยให้ดึงดูดพลังงานการรั่วไหลออกไปได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้สีธาตุโลหะแล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ของเหมือนรวงผึ้งอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นโลหะด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การรั่วไหลเงินทองเนี่ยก็ยังจะมีอยู่นะสำหรับห้องน้ำนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะชะลอด้วยเต่ามังกรด้วยการวางก้อนหินนิดนึงแล้วก็วางต้นไม้จริงสักต้นหนึ่งเพราะว่า
ก้อนหิน ใช่ค่ะ
ด้วยความสะอาดของห้องน้ำเนี่ยสามารถวางต้นไม้มุมนี้ได้เลย
วางตรงนี้ได้ถูกต้อง
วางต้นไม้มุมนี้ได้เลย
อืมหอม
แล้วก็ ถ้าเต่ามังกรก็วางสักตัวนี้นะหันหน้าเข้าไปทางนู้นก็จะเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ อ่าเป็นเคล็ด ใช่แล้วก็
แล้วก็อาจจะเกลือเคล็ดสักนิดนึงนะคะ
ถูกหรือคุณอยากจะติดไอ้กระจกอ่ะกระจกสี่ด้านสี่มุมถูกต้อง
สี่ด้านให้มันหายไปเพราะว่า จะว่าไปแล้วเนี่ยมุมนี้มันคือมุมอำนาจบารมีของห้องนี้ของห้องทำงานนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ด้วยความที่ก็ดีที่เขาพรางแบบพรางเนี้ยบมากนะคะเรา เราไม่รู้เลยเราไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นนิดเดียวถ้าจะให้เด็ดขาดเนี่ยก็คือคาดเทปแดงตรงนี้ฟืบ
อืม นี่นี่หลายๆคนสงสัยค่ะ
ตัดพลังไปเลยนะ คาดเทปแดงตรงนี้ตัดพลังเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
หรือจะใช้พรมแดงปูพรมวางไว้ตรงนี้ก็ได้หรือคาดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
เขาคงกลัวว่าเดี๋ยวอ๋อถ้าใช้พรมอ๋อมันก็ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ด้านนอก
พื้นไงพื้น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบล็อกที่มันอันนี้
ถูกต้องถูกต้องสามารถทำได้
ใช่
ข้างนอกก็ยังพรางได้อยู่โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นห้องน้ำ
ใช่ แต่ถือว่าเป็นการจัดการห้องน้ำในออฟฟิศหรือสามารถเป็นการจัดการห้องน้ำในห้องนอนหรือห้องอาหารได้ดีมากนะคะเพราะว่า
ใช่
ถ้าเป็นห้องน้ำในห้องนอนเนี่ย ความรั่วไหลมันจะน้อยลงเยอะมากจริงๆนะเพราะว่าความพลางของประตูเนี่ยมันใช่เลยอะ
อืม ค่ะเนี่ยคือดี
อ่ะ วันนี้ง่าย
อืม
ๆเรียบๆเนียบๆนะคะลองไปจัดการกันดูนะ แล้วก็เป็นไอเดียให้กับคนที่ ท่านที่ต้องการมีสำนักงานแล้วก็อยากจะมีห้องน้ำ ในออฟฟิศนะคะ
อืม เคยได้ยินว่าตู้ซ่อนผีไหมคะ
<laughs> อันนี้ตู้ซ่อนส้วม
อันนี้ ตู้ซ่อน ถูกต้อง ขอบคุณก้อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ปิดมา
ปิดไฟให้ด้วย
ปิด
อย่ากดแรงปุ๊บไม่ใช่ยังไง
นี่ ให้เขาไปซ่อมใหม่นะคะมันต้องอยู่อย่างนี้
หรือว่าเรากดจนเสียไปแล้ว
ไม่ละค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการคือใช้อย่างที่ดิฉันเกี่ยวบอกเมื่อตะกี้ละค่ะ